สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดากกอกนะคะมาใส่บาตรด้วยกันนะคะ นี่แอดวิวกำลังใส่บาตรอยู่นะคะ ใส่บาตรด้วยกันนะคะ พระท่านก็เดินบิณฑบาตทุกวันนะคะ วันนี้วันพระนะคะ เช้านี้นะคะ หมอกรู้สึกว่า ปกคลุมเยอะเลยนะคะ ส่วนนกก็กำลังจะออกหากินนะคะเนี่ยส่วนนกก็กำลังจะออกหากิน โอ้โหหมอกควันนะคะ หมอกยามเช้าค่ะอากาศเย็นสดชื่นนะคะ นี่นะคะส่วนแม่ค้าก็จะเตรียมไปขายของแล้วนะคะ อันนี้ขายลูกชิ้นนะคะไส้กรอกนะคะแล้วก็น้ำนะคะนี่ แม่ค้าตัวน้อยๆนะคะนี่แต่งตัวไปโรงเรียนด้วยนะคะไปขายของกับแม่ แล้วก็เตรียมไปโรงเรียนด้วยนะคะ แบกกระสอบอะไรน้ำแข็ง ติดไฟแล้ว อ๋อ นั่งคือตื่นแต่เช้าแท้
มาขาย
ไปขายของซอยแม่บ่ เอามันนี้คือไปแต่เช้าแท้จ้ะ
ตลาดนัดจ้า
อ๋อวันนี้ตลาดนัดเนาะ เลยเตรียมต้องไปขายแต่เช้า เพราะเลยอันนี้นะ
น้ำแข็ง
อ๋อน้ำแข็งซื้อไว้บ่
จ้ะ
ไป จะเตรียมตัวไปขายของตลาดนัดนะคะตลาดนัดวันพุธนั่นเองนะคะเนาะ ไปแล้ว แม่ค้าตัวน้อยไปแล้วขายของตลาดนัดกับแม่แล้วก็แต่งตัวไปโรงเรียนด้วย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะแต่มองไม่เห็น เพราะว่าหมอกหนามากเลยค่ะ เราจะพามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะแต่มองไม่เห็นค่ะ หมอกปกคลุมอย่างหนาแน่น ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะมองไปรอบๆนะคะก็มีแต่หมอกควันนะคะ